คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอัน คิง นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไรอัน คิง นั่นเองครับทุกคน อ่ะ วันนี้ก็ <coughs> มาอยู่กับเกม เอ่อ Aztec นะ เกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับทุกคน เออ เขาก็ปรับเปลี่ยนกันไปบ้างนะครับผม กับอาแปะบ้าง สาวถ้ำบ้างนะครับ แล้วก็เกมอื่นๆครับผม แล้วแต่ วันนะครับ แล้วแต่ bonus time เขาจะแจ้งมานะครับผม อ่ะ ก็ เช่นเคยทุกคน วันนี้ก็อยู่ในช่วงของ bonus time นั่นเองนะครับผม ในเลยครับ bonus time ก็รอบ บ่ายสองสามสิบถึงบ่ายสาม สามสิบนะครับผม ก็มีเกม ตามนี้เลยครับ นี่ พี เอ่อ พี พี เกมสาวถ้ำเราก็มีนะครับอ่าก็ถือว่ามาเล่นเลยนะครับผมกับ พี จี นะ เกมสาวถ้ำเรา bonus time ในช่วง bonus time นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ เข้ากลุ่ม bonus time นะครับผมก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยเด้อ ครับผมก็เข้าไปเริ่มเกมนะครับผมก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเข้ากลุ่ม bonus time นะ คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่ะเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคน อ่ะผมก็ พาทุนมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับ ก็ เอ่อขอเริ่ม bet ที่ยี่สิบเลยนะครับผม เออนะ bet ยี่สิบบาทนะ ก็จะไม่ซื้อก่อนนะ เดี๋ยวจะกดเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคน อือหือไอเขียวมาครับผม ไข่แดงก็เรียกไอเขียวเอาเขียวอะไรไม่รู้เพลงมัน <laughs> อ่ะก็ดูมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับทุกคน ยังไม่มายังไม่มา สิบมา ว่าไง เจสวยเคไหลต่อไป โอเค โอ้ไอเขียวไหลไปครับ อืมเต็มแผงทุกคนทั้งไอเขียวทั้งไอสีฟ้าเมื่อกี้ อืมยังมาอยู่ อุ้ย scatter เฮ้ย โอ้โหโอ้โหสวัสดีครับเฮ้ยเข้า scatter ให้เราแล้ว เดี๋ยวเรามีลุ้นอยู่ ว่าไงกี่ตัว อื อ่ะก็รับไปก่อนนะครับทุกคนหกเก้าเก้านะเออเบาๆและก็ scatter นะครับผมเข้าฟรีให้เราครับผม bet ยี่สิบ นะ bet ยี่สิบบาทเราซื้อก็เราซื้อหาว่าเราซื้อนะก็พันหนึ่งครับแต่นี่มันเข้าให้เรานะทุกคน โอเคมาไอ้ม่วงสีม่วงหน่อย ไม่มาครับทุกคน เฮ้ย โอเค สักหน่อยสักนิดโอเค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  ไม่มา โอ้โห มันเต็มแผงนะแต่ว่า ตัวคูณเรายังน้อยอยู่นะทุกคน ว่าไง อือยังมาอยู่ K โอ้ยเปลี่ยนจาก scatter เป็นตัว K ได้ไหม อ่ะมาครับผมไม่เป็นไร ว่าไงครับไม่มีเลยครับ อือเจ็ดร้อยสามสิบสองบาทมีอะไรอีกไหม เบาๆคนเบาๆเจ็ดร้อยสามสิบสองบาท อ่ะสุดท้ายว่าไง อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> ก็รับไปทุกคนเบาๆนะทุกคนเข้าฟรีให้เราได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท <laughs> ก็กำไรเฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า ว่าว่าว่า ว่าไม่เข้าให้นะ อืม เอาไงดีทุกคนซื้อดีไหม เดี๋ยวก่อนว่ะเดี๋ยวก่อนทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดกดไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเงียบไว้เริ่มเงียบไว้ เริ่มเงียบอ่ะทุกคน อ่ะขอจัดเลยแล้วกันนะ รู้สึกมันเงียบๆอ่ะขอขอจัดไปซะเลยอุ้ยนี่เอาว่า สีม่วงมาเมื่อกี้ ได้ก่อนนะก่อนเข้าฟรี <laughs> ก่อนก่อนจะเข้า scatter นะ โอเคครับ รอบที่สองนะเราซื้อนะรอบนี้ รอบแรกคือเข้าฟรีให้เรานะรอบสองเราซื้อนะครับทุกคน อืม มีอะไรมีไหมไม่มีครับ อืมเต็มแผงอีกแล้วสามร้อยสามสิบหกบาท ไหลไป อืมเบาๆอีกแล้วสี่ร้อยแปดสิบครับทุกคน ไปกันต่อ โอเคสี่ร้อย อืม <laughs> นะ อ่ะอีกเท่าไหร่ก่อนอีก ห้ารอบ เงียบเลยทุกคน อืมเงียบไปเลยอ่ะ โอ้ย สุดท้ายว่าไง อ่ะ ก็จบได้มา เก้าร้อยสี่สิบ ขาดทุนไป หกสิบ บาทนะครับ เราซื้อรอบนี้ ไปกันต่อครับ โอ้ย แตกนอกดีอยู่นะทุกคน เฮ้ย โอเค โอเค มาไง อือหือ อ่ะ ก็ขอจัดอีกสักรอบแล้วกันนะ หนึ่งพันนะครับผมแบตยี่สิบเหมือนเดิมเลย ไปครับทุกคน รอบที่สามนะ ซื้อรอบที่สอง แต่เข้า scatter เล่นใน free spin ก็รอบที่สามนะ ยังเงียบอยู่ครับ อือหือ เอาไง โอ้ยสามร้อยหกสิบว่าไงครับ ไอเขียว อืม ไม่มาครับ สุดท้ายนะทุกคน ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วแหละ รู้สึกว่าจะเก่งๆไปเนาะ สี่ร้อยมาครับ ตัวเจไหลไปดีครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ว่าไงครับ ไอเขียว โอ้โห อีกสองร้อยแปดสิบแปด ว่าไงเค อ้ายไม่มานะครับ เอ้ย พันสี่ทุกคน โอ้โห ก็คือได้กำไรแหละ เออ รอบนี้เราได้กำไรนะครับผม เฮ้ย ฟรีในฟรีเป้า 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 โอ้โห ไม่ฟรีให้เราครับ ว่าไง โอ้โห สุดท้ายครับ ก็เป็นอันว่าจบนะทุกคน ได้มา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท ก็กำไรอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบหก นะ ก็ถือว่าได้กำไรมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังดีกว่าขาดทุนนะครับผม ก็บอกมาเสมอเลยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับอย่าให้ขาดทุน ได้กำไรน้อยกำไรเยอะก็ไม่เป็นไรดีกว่าขาดทุนเลยกันนะครับทุกคน อ่ะ ก็ไม่ขอไปต่อเลยนะครับ ก็หากว่าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์นะครับผม แล้วก็คอมเมนต์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะ อยากให้ผมรีวิวเกมไหนทำเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ากลุ่ม Bonus Time นะครับผมก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Oh, I close my eyes,